บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวัน สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์ รับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่สิบสามเดือนธันวาคม ในหัวข้อเรื่อง ความชื่นบานและกำลังในพระเจ้า และพระวจนะขององค์พระผู้เป็นเจ้า ที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏอยู่ในพระธรรม เนหมีบทที่แปด ข้อที่ห้าถึงหก และ ข้อที่แปดถึงสิบสองนะครับ พระธรรมเนหมี บทที่แปด ข้อที่ห้าถึงหก และ ข้อที่แปดถึงสิบสอง ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า และเอสราได้เปิดหนังสือต่อหน้าประชาชนทั้งปวง เพราะท่านอยู่สูงกว่าประชาชน เมื่อท่านเปิดหนังสือประชาชนก็ยืนขึ้น เอสราสรรเสริญพระเยโฮวาห์พระเจ้าใหญ่ยิ่ง และประชาชนทั้งปวงตอบว่าอาเมน อาเมน พร้อมกับยกมือขึ้น และเขาทั้งหลายโน้มตัวลงนมัสการพระเจ้า ซบหน้าลงถึงดิน และเขาทั้งหลายอ่านจากหนังสือจากธรรมบัญญัติของพระเจ้าเป็นตอนๆและเขาก็แปลความ ประชาชนจึงเข้าใจข้อความที่อ่านนั้น และเนหมี ที่เป็นผู้ว่าราชการและเอสราปุโรหิตและธรรมาจารย์และคนเลวีผู้สอนประชาชน ได้พูดกับประชาชนทั้งปวงว่า วันนี้ เป็นวันบริสุทธิ์แด่พระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลาย อย่าคร่ำครวญหรือร้องไห้ เพราะประชาชนได้ร้องไห้เมื่อเขาได้ยินถ้อยคำของธรรมบัญญัติ แล้วท่านพูดกับเขาทั้งหลายว่า ไปเถิด ไปรับประทานไขมันและดื่มน้ำหวาน และส่งส่วนอาหารไปให้คนที่ไม่มีอะไรเตรียมไว้ เพราะว่าวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์แด่องค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา อย่าโศกเศร้าเลย เพราะความชื่นบานของตนในพระเจ้าเป็นกำลังของท่าน บรรดาคนเลวีจึงให้ประชาชนเงียบกล่าวว่า จงนิ่งเสียเพราะวันนี้เป็นวันบริสุทธิ์อย่าทุกโศกเลย และประชาชนทั้งปวงจึงไปกินและดื่ม และส่งส่วนอาหาร เปรมปรีกันเป็นที่ยิ่งเพราะเขาทั้งหลายเข้าใจถ้อยคำซึ่งประกาศให้เขาฟังนั้น คุณผู้ฟังครับ ในพระธรรมเนหมีบทที่แปด จับภาพไปที่ประชากรของพระเจ้าที่รวมใจกันเป็นหนึ่งเดียวด้วยความเคารพและยำเกรงต่อพระวจนะพระเจ้า ขณะที่เอสราปุโรหิตของพระเจ้าอ่านจากหนังสือธรรมบัญญัติ ซึ่งน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเบญจบรรณ หรือหนังสือห้าเล่มแรกของพระคัมภีร์เดิมนะครับ ประชาชนทุกคนต่างตั้งใจฟัง เอสราอยู่บนแท่นไม้ที่ยกสูงขึ้นเพื่อการนี้เพื่อทุกคนจะเห็นท่าน ประชาชนต่างตอบสนองด้วยการนมัสการด้วยใจยำเกรงพระเจ้า คงเป็นเพราะตระหนักถึงความบาปผิดของตน จากการได้ยินธรรมบัญญัติ พวกเขาจึงเริ่มร้องไห้ทั้งๆที่การชุมนุมนี้น่าจะนำมาซึ่งความยินดีนะครับดังนั้นเนหมีจึงหนุนใจประชากรของพระเจ้าให้รับกำลังและความชื่นบานในพระเจ้าสถานการณ์ใดๆของเราในวันนี้เราจะได้รับกำลังและความยินดีหากเราจดจ่อที่พระเจ้าและที่พระวจนะของพระองค์นะครับ คุณผู้ฟังครับ ท่ามกลางผลงานสร้างสรรค์หลากสีที่ทำขึ้น จากการตัดขวดพลาสติกเก่าให้มีลักษณะคล้ายขนนก และโคมไฟนี้ ไกด์นำเที่ยวของพิพิธภัณฑ์นิวออร์ลีนส์ ได้เล่าถึงแนวคิดเบื้องหลังการใช้วัสดุเหล่านี้ว่า สำหรับเมืองที่ประสบความยากลำบากเช่นนี้เราได้เรียนรู้ที่จะใช้สิ่งที่เรามี เพื่อสร้างความสุขและความสวยงาม เราจะไม่จดจ่ออยู่แค่ช่วงเวลาที่ยากลำบากเท่านั้น แต่เราจะเฉลิมฉลองความสามารถในการฟื้นตัวกลับสู่ภาวะปกติด้วย คุณผู้ฟังครับ เนหมีและคนอิสราเอลก็เผชิญความยากลำบากเช่นกัน แต่พวกเขามานะบากบั่นด้วยความชื่นชมยินดีในพระเจ้า พวกเขาถูกจับ และถูกกวาดต้อนไปจากบ้าน และในที่สุดพวกเขา ก็ได้กลับจากการเป็นเชลยมายังเยรูซาเล็ม แต่เมื่อมาถึงนะครับพวกเขายังต้องเผชิญกับการถูกขัดขวางไม่ให้สร้างกำแพงป้องกันกรุงเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่ แม้หลังจากกำแพงสร้างเสร็จแล้ว และพวกเขามารวมตัวกันเพื่อเฉลิมฉลอง จิตใจของพวกเขาก็หนักอึ้งเมื่อได้ยินถ้อยคำของธรรมบัญญัติของพระเจ้าซึ่งกล่าวว่า ประชาชน ได้ร้องไห้เมื่อเขาได้ยินถ้อยคำของธรรมบัญญัติ นะครับแต่เนหะมีได้เตือนสติว่าพวกเขาจะพบความชื่นบาน และกำลังในพระเจ้าได้โดยการระลึกว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ใดและทรงนำพวกเขาผ่านอะไรมาบ้าง เนหะมีกล่าวว่าความชื่นบานในพระเจ้าเป็นกำลังของท่าน คุณผู้ฟังครับ การจดจ่อที่พระเจ้าจะนำความชื่นบานใหญ่ยิ่ง และกำลังมาให้กับเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อสถานการณ์ของเราดูเลวร้ายนะครับพระปรีชาสามารถและพระลักษณะของพระเจ้าตลอดจนพระวจนะของพระองค์จะช่วยฟื้นฟูจิตใจและนำความชื่นบานมาให้กับเรา โดยประทานกำลังและการฟื้นตัวที่เราต้องการ คุณผู้ฟังครับสำหรับในช่วงเวลานี้ขอให้คุณได้ลองใช้เวลาคิด แล้วก็ใคร่ครวญดูว่าคุณเคยพบความชื่นบานและกำลังในพระเจ้าเมื่อใด และ คุณจะฝึกฝนทักษะในการฟื้นตัวสู่ภาวะปกติในท่ามกลางการทดลองต่างๆได้อย่างไร และมาถึงในช่วงเวลาที่เราจะสงบใจร่วมกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ทรงบริสุทธิ์พระองค์เจ้าข้า เมื่อสถานการณ์ของข้าพระองค์ดูเหมือนจะสิ้นหวัง ขอทรงโปรดเตือนข้าพระองค์ให้จดจ่อที่พระองค์ เพื่อจะพบกับความชื่นบาน และ กำลังจากพระองค์ อธิษฐานกราบทูลในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับต้องการติดต่อมายังสำนักงานภารกิจมานาประจำวัน ผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซอง ส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปนสามห้าปนฝหัวหมากกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่สาม เว็บไซต์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทย โอ ดี บี ดอท โอ อาร์ จี โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า หนึ่ง หก หก และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันหมดเวลาสำหรับวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไป ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรทุกท่านสวัสดีครับ
เมื่อความสุขสำ รัก ผ่านมาทางใจของข้า เมื่อทุกข์ทรมานพัดผ่านมา ไม่ว่าเกิดเหตุใด พระองค์สอนให้พูดว่าวิญญาณข้า สุขสบาย สุขหันษา สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า ซาตานอาจราวีความทุกข์อาจราดังมา แต่ข้าชื่นใจเพราะ คำสัญญา พระคริสต์ทรงรู้แล้วข้าเป็นผู้สู้ไม่ไหว จึงประทานพระโลหิตเพื่อไถ่ข้า สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบาย สุขสบายจิตใจข้า สุขสบาย จิตใจข้า สุขสบายสุขสบายจิตใจข้า สุขสบาย สุขสบายจิตใจข้า สุขสบาย สุขสบายจิตใจ ข้า